เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไร
คนตายดิ จะไปดูอะไรคนตาย
คนดูไหมคนตายบ้า
อืม
เอาแล้ววันนี้ทีมงานไม่ส่งเคสมาให้เหรอ
ก็ยังรออยู่เนี่ยอันนี้ดูคนตายไปก่อนแล้วกัน
โอ้โหอันนี้ตายตายท้องกลม
บ้าห้าศพเมื่อคืนนี่ไงกูคตไง
ตัวอะไร
รถชนกันนี่ไงห้าศพนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
รถอะไร
สามคันรวมกันคันหนึ่งตายสี่คันหนึ่งตายหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีกสาม
โอ้เหรอ
อืมนี่ห้าราย
มาเก็บมาเหรอ
ที่เจ็ดห้ารายอ้าวมาแล้วนี่ทีมงานส่งมาแล้ว
ทีเข้าทีมงานเข้านานมากเลยทีเข้าโบนะมันแวบแป๊บเดียวมาเลย
อ้าวเฮ้ย
ไหนอะ
เฮ้ยทำไมทีมงานทำอย่างเงี้ย
อะไรเฮ้ย
นี่
หูย
จะโหยอะไรเล่า ขึ้นหัวนี่ก็ไม่น่าดูแล้วเนี่ยอะไรสาวสิบเก้า
อะไร แก้ผ้าอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านไม่ได้แก้ผ้าหรอกไม่ใส่เสื้อผ้าอยู่ในบ้านพี่สนใจไหม
ไม่ใส่เสื้อผ้า
อ้าวไอ้นี่อะไรพี่สนใจไหมทำไมต้องมาระบุเราสองคนพี่สนใจไหม
เอ้าทำไมไม่สนใจอ่ะ <laughs> ต้องดูก่อนนี่เอกคุณไทยว่าเป็นยังไง
เออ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  อืมอืมอืม
ดูรายละเอียดนิดนึง
เปิด
อ๋อ
โอ้ย
โถ่เอ้ยมามามาเฉลยตรงนี้
นี่ไงอายุสิบเก้าอ๋อเป็นไอ้นี่ไงออทิสติกไง
เอา
แม่พี่ท็อปพี่ thai ก็ชอบเอาเรื่องจริงของทีมงานมาแซวเล่นตลอดเลยนะครับเนี่ยแต่สาวสิบเก้าที่ไม่สวมใส่เสื้อผ้าคนนี้จริงๆแล้วคือน้องกระแตเคสที่เราจะลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือกันในวันนี้แหละครับ เนื่องจากตัวน้องนั้นป่วยเป็นออทิสติกมีอาการทางสมองตั้งแต่กำเนิดไม่สามารถพูดหรือสื่อสารอะไรได้เลยแต่ที่น่ากังวลที่สุดนะครับก็คืออาการทางสมองของน้องที่ทำให้น้องพยายามถอดเสื้อผ้าของตัวเองตลอดเวลา ซึ่งพ่อแม่ของน้องเองพอมีลูกก็นำมาทิ้งไว้ให้ตากับยายเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กๆโดยที่ไม่เคยกลับมาดูแลหรือรับผิดชอบอะไรมาเกือบยี่สิบปีครับ
เนี่ยเหมือนว่าน้องคือน้องอยากจะใส่แต่ด้วยด้วยที่เขาเป็นแบบนี้นะพยายามที่ต้องถอดไม่อยากให้มีอะไรอยู่ที่ตัว
ถอด โอ้ยแล้วทำไมเขาอยู่กับตายายเหรอ
ใช่อยู่กับตายายแล้วทีนี้บางครั้งเนี่ย ตายายก็ออกไปออกไปหาอ่าไปหากินนะครับไปทำนู่นทำนี่
ตายายไม่ อืมตายายทำเป็นเหมือนกับนกไปได้ออกไปหากิน <laughs> ทำมาเอ่อ
เขาเรียกว่าไปไปประกอบอาชีพทำมาหากินของเขาแล้วที่เขาปล่อยให้น้องอ่าน้องนี่อายุสิบเก้าแล้วด้วย
ไปหาไปหารายได้
นี่อยู่ที่บ้านคนเดียวแล้วในในบริเวณนั้นน่ะมันมีพวกแรงงานต่างด้าวอยู่ด้วย
อืม
กลัวว่าเกิดจะเกิดอะไรนะ ข่มขืน
โอ้ยเขาคงไม่ทำหรอกพิการนะหรอกมั้ง
โถสมัยนี้ มันไว้ใจใครไม่ได้หรอกก็ยิ่งต่างด้าว
เอางั้นไปไหมล่ะดูที่อยู่ที่ไหน
ไปดิ
ไปเลยไปเลยไป
สระแก้ว
สักแก้วสัก
วังน้ำเย็น
อ๋อยเขาชะกันนะดิ
รู้จักด้วย
อ้าวรู้ดิ
ทำไมถึงรู้จักวังน้ำเย็นอ่ะ
อ่าบ้านอยู่แถวนั้น
<laughs> จริงเหรอเอาไปเลยฮะไปเลยดีกว่าอาจจะไปช่วยเขา
<laughs> ไปเลย
ช่วงหน้าตามพี่ท็อปพี่ thai ไปติดตามเรื่องราวชีวิตของน้องกระแตกันที่อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วพักกันสักครู่เดียวครับ นี่แหละครับคือสภาพความเป็นอยู่ของน้องกระแตวัย สิบเก้า ปี ที่ปกติแล้วจะไม่ใส่เสื้อผ้าตลอดเวลา แม้ว่าคุณตาและคุณยายจะพยายามหาเสื้อผ้าต่างๆมาให้ใส่ แต่สุดท้าย น้องก็จะใช้ขาเกี่ยว จนเสื้อผ้าหลุดออกจนหมดไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวครับ
ปกติแล้วเป็นไงฮะน้องปกติแล้วสวมเสื้อผ้าอย่างนี้เราใส่ให้เขาทุกวันไหม
ใส่ทุกวันครับ
แล้วกลับมาก็ไม่มีเหลือ
ไม่มีเหลือ
เขาถอดเองหมด
ถอดเองหมด
เพราะอะไรเขาอึดอัดหรือว่ามันรำคาญ
ไม่รู้เขา บางทีกางเกงใส่เนี่ยถอด บางทีถอดแล้วโยนทิ้งเนี่ยตัวนั้นก็ใส่
อืม
ถอดแล้วก็โยนทิ้งนี่นี่เอามาใส่ให้เมื่อเมื่อ
พฤติกรรมอย่างเงี้ยเป็นมาแต่เด็กๆเลยป่ะ
เมื่อ ครับครับ
คือเราลองใส่ให้แล้วแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วพวกแพมเพิร์แพมเพิร์อะไรนี่เคยใส่เข้าไหม
ใส่ครับทางอนามัยก็เอามาให้เอาใส่เดี๋ยวเดียวเท่านั้นถ้าเป็นเพื่อนถอดง่าย
เหรอ
เขาเดินได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ต้องคานไปคานมา
แค่กระตอดแค่นี้แหละ
ครับ
เอาอย่างนี้เวลาเขาอึเขา
คานไม่เป็นกระต้ออย่างเดียว
อึเขาฉี่เขาทำไงอ่ะ
เราต้องเก็บ
ก็ต้องทำหน้าที่
เก็บทุกอย่าง
คือฉี่อึในนี้เลย
จ้ะ
ครับ
ยายกับตามาสองคนก็คือ
เดี๋ยวครับ
ต้องล้าง
เช็ดฉี่เช็ดอึ
ผมก็เอาน้ำเอาน้ำขึ้นมาล้างบนนี้
เอาน้ำมามาล้าง
อ๋อล้างให้หลาน
ครับเอา
ตาเขาร้องไห้ไหม
โอ้โหเก่งมากเลยร้องไห้
ร้องไห้ด้วยสาเหตุอะไร
กลางคืนก็ร้อง
ก็ไม่รู้เขา
อันไหนลูก
ไปแล้วตอด
ไปไหน
มันร้องตั้งแต่เล็กๆอ่ะจนไปให้พ่อใหญ่บุญแกดูให้มันเป็นอะไรมันถึงร้องแต่แดงๆอ่ะ ไม่มีอะไรไปสูญมันหรอกนะมันเป็นของมันเองแท้ๆเลยผมทำใบผ่านแพทย์จากโรงพยาบาล
ไม่มี
จากโรงพยาบาลแอร์สระแก้วไปโรงพยาบาลไอ้อะไรราชประสงค์อะไรกรุงเทพเออราชวิถี
ราชวิถี
เขาไม่เอาไว้ว่าสมองเขาไปมีนิดเดียวเขาบอก
อ๋อ
อีกทีนึงกินเองก็ไม่ได้ หิวข้าวหิวน้ำก็บอกไม่ได้
อืม
ขี้เยี่ยวก็ไม่รู้มันเป็นภาระเขาทุกอย่างเขาเขาเขาถึงไม่เอามา
ใช่ ก็ต้องเอาเอาให้เรากลับมาเลี้ยง
แล้วอย่างนี้เกิดเขาคานไปคานมาแล้วตกไปข้างลงข้างล่างทำมีไหม
ก็ขึ้นเขา ไม่ไม่ตกครับ
ไม่ตก
มีไหม
ไม่ไม่ตก
ไม่ตก
เมื่อก่อน
แต่ไปแบบนี้ไม่ตก
เมื่อก่อนผมผมเอาไว้ไว้กับพื้น
ไม่กล้าลง
กลับมาหาไม่เห็นแล้วตามรอยนู่นไปติดอยู่ป่าอ้อยนู่น
เหรอ
อืม
ขาดไปเอง
มันก็ตอดไปทั่วไป บางทีก็ตอดตามทางไปจนจะจะถึงถนนน่ะ
ด้วยเหตุนี้เองทำให้ตาและยาย ซึ่งเป็นคนที่ดูแลน้องกระแตมาโดยตลอด ต้องทำเพิงโดยใช้ไม้ไผ่กั้นไว้เพื่อป้องกันไม่ให้น้องได้รับอันตราย เพราะบางครั้งตากับยายก็จำเป็นต้องทิ้งน้องไว้ตามลำพัง เวลาออกไปข้างนอกครับ
อันนี้น้องกระแตนี่คือเป็นหลานของของคุณตาเรียกคุณตาคุณยายแล้วกันนะคือ
เป็นหลานครับเป็นหลาน ครับครับ
มีลูกทั้งหมดกี่คน
เจ็ด
เจ็ดคน
เจ็ดคน
ครับ
แล้วไปไหนกันหมดครับ
ก็ไปทำงาน
ไม่รู้เขาไปทำงานเขาไม่
ก็
โผล่มาให้เห็นเลย
อ๋อแล้วอันนี้เป็นลูกของคนที่เท่าไหร่เป็นลูก
คนคนคนที่แรกครับ
คนแรกคนโต
คนแรก
ครับผู้หญิง
เลย คนโตเลยเป็นผู้หญิง
ครับลูกสาวคนโต
ยังไงเขามีครอบครัวแล้ว
เขาไปทำงานเขามีครอบครัวแล้วทีนี้เขามีลูกด้วยกันแล้วเขาก็แยกทางกันเดิน
อ่า มีลูกคนนี้ออกมาปุ๊บเขาแยกทางกัน
ครับ ครับ
อ้าว มีลูกนี้ออกมาปุ๊บออกมาปุ๊บเขารู้เลยใช่ไหมว่าน้องคนนี้เป็นออทิสติกหรือว่ายังไง
อันนี้ก็ไม่เข้าใจเขาครับเขาหนีกันเองไปเฉยๆ
แล้วก็เอาลูกมาฝากให้พ่อเลี้ยง
เขาจะเอาไปแต่ผมไม่ให้
เอาไปหมายถึงว่าเอาเอาเอาไปด้วย
เอาจะเอาลูกเขาไปเลี้ยงด้วยแต่ผมไม่ให้เพราะว่าถ้ามันไปทำงานเนี่ย
อ่า
แล้วใครจะดูแลลูกมันทีนี้
อ่าเดี๋ยวก็เอาไปทิ้ง
เดี๋ยวก็เอาไปทิ้งถ้าเอาไปทิ้งปั๊บ
ไม่ทิ้งลูกไม่ทิ้งลูกไม่ทิ้ง
เกิด เกิดว่าเขาสืบสาวเราเลี้ยงเป็นลูกใครหลานใครเสร็จเลยทีนี้เอาไว้นี่วะกลายเป็นเหม็นหอมอยู่ที่กูนี่วะ
อ่า ตายไปเหม็นหอมอยู่ที่ตาตาเลี้ยงเองยังไงตาก็ไม่ทิ้งอยู่แล้ว
ครับครับ ไม่ทิ้งอยู่แล้วแต่ว่า
ตาเลี้ยงตั้งแต่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เลี้ยงเขาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
มันเดือนกว่าๆหรือสองเดือนเนี่ย
คลอดมาเพิ่งเดือนกว่าสองเดือน
สองเดือน
ครับ
เอาไว้แล้ว
สองประมาณประมาณสองเดือนเนี่ย
โหนี่นี่นี่น้องคนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเก้า
สิบเก้าเต็มเลยนะ
สิบเก้า
สิบเก้าปี
สิบเก้า ปีเต็มๆที่สองตายายคู่นี้เลี้ยงหลานพิการทางสมองตามอัตภาพโดยที่พ่อแม่ของเด็กหรือลูกของสองตายายคนอื่นๆก็ไม่เคยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแต่อย่างใดครับ
เช้าขึ้นมาสองคนนี้ทำอะไรกับหลานมั่ง หน้าที่คืออ่า
ตื่นเช้าตื่นเช้ามายายก็หุงข้าว
ยายหุงข้าว
เออทำกินต้มก็ต้มถ้ากับข้าวไม่มีก็ต้องวิ่งไปตลาดไปซื้อหมูมาสับสับสับ
ตา อ่าเพราะว่าเขากินเขากิน
เออทำใส่ กินของอ่อน
กินข้าวเหลว
กินข้าวเหลว
ถ้าข้าวข้าวแข็งกินยาก
กินอะไรของแข็งนี่เคี้ยวไม่ได้ต้องกลืนอย่างเดียว
ครับ ครับ
เราก็ต้องป้อนเขาตากินยังไม่ได้
ป้อน ไม่ได้
แล้วก็ผลไม้
ผลไม้บางทีอย่างกล้วยก็ต้องบี้ก่อนนะครับ
อ๋อแล้วเขากิน
ถ้ากัดกินเองไม่ได้เดี๋ยวติดคอตาย
ตื่นเช้ามาตาก็ดูแลหลาน
ครับ
ยาย
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากมายอาบน้ำอาบท่าใครเป็นคนอาบให้หลาน
ครับ ตาก็อาบยายก็อาบแล้วแต่ใคร
บางทีกัน
แล้วแต่ใคร
ทั้งสองคนเลย
จะอยู่
ว่าง
แต่ใคร
แต่
อ
ว่าง
ตอนเย็นเนี่ยืผมจะอาบทุกวัน
ม
แล้วปกติกลางคืนเขานอนที่ไหน
นอนในบ้าน
นอนในบ้านครับ
อ๋ออุ้มไปนอนที่บ้าน
อ๋อนอนก็นอนได้กลางวันก็ออกมา
จ้า
ต้องอุ้มเข้าไป
เช้าออกมา
อุ้มเข้าไปแล้วก็ออกมา
อุ้ม อุ้มออกมา
แต่ละวันนะครับหลังจากทำภารกิจทุกอย่างจนเสร็จสิ้นตาและยายก็ต้องอาบน้ำให้น้องกระแตจนแล้วเสร็จก่อนที่คุณตาวัยเจ็ดสิบปีคนนี้จะต้องอุ้มหลานวัยสิบเก้าปีของตนเองเข้าไปในบ้านทำอย่างนี้ตั้งแต่คุณตายังแข็งแรงจนตอนนี้แม้จะไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่ก็ยังต้องแข็งใจดูแลหลานคนนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
บางทีน้องเนี่ยอาจจะไม่สบงสบายพาไปหาหมอหาหมอบ้างไหมมีไหมมีเคยน้องไม่สบายไหม
มันก็มีติดเอาไอ้ไม่สบายมันก็บ่อยตัวนี้ปล่อยวันนี้ไปก็วิ่งไปอนามัย
บ่อย เอาไปอนามัย
ออกจากอนา อนามัยไม่ไหวก็ต้องไปที่
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเขาจะกัน
ที่เขาฉกรรจ์แล้วไปยังไงกัน
ครับ เขากับหมอเขาก็รักษา
เอารถเครื่องไป
ผมก็ไปมอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ย
เอามอไซค์ไปเอาหลานนั่งซ้อน
ครับ
จ้า
แล้ว
ยายก็ไปด้วย
ยายก็อยู่ข้างหลัง
ครับ
จ้าซ่อนเอาหลานซ่อนไปแล้วก็ย้ำนะกับไปเฝ้าคนนึงกลับบ้านคนนึง
ผมถามหน่อยอย่าโกหกนะ
ไม่โกหก
พ่อแม่เขาเนี่ย พ่อแม่กับพ่อเขาเคยมาหาเขาบ้างไหม
ไม่ไม่เคยเลยเดี๋ยวนี้
สิบเก้าปีไม่เคยมา
มาอยู่ที่นั่นโหมาหนหนึ่ง
มา มาหนหนึ่งเขาให้เบอร์โทรไว้
มาที่นั่นหายเงียบเลย
ไม่พ่อหรือแม่มา
ทีนี้ แม่แต่พ่อเขาเนี่ยหายไปแล้ว
พ่อเขาทิ้งกันตั้งนานแล้ว
อ๋อพ่อไม่มาไม่ไม่แต่แม่อย่างเดียวมาครั้งเดียว
ครับ มาแม่อย่างเดียวมา
จ้า
ตากับยายสองคนเนี่ยอยู่ที่นี่เลี้ยงหลานเนี่ยคือรายได้อาชีพมาจากไหนบ้างที่เงินเป็นกอบเป็นกำที่ดูแลทั้งสองคน
ก็ไม่มี
ก็หา
แล้วก็หลาน
เป็นกอบเป็นกรรม
รับจ้างพอบางที่ก็มีไปรับรับจ้างบางที่ก็ไป
บางทีก็ให้ยายไปทำงานก่อสร้าง
มีตาได้ได้ได้เบี้ยพิอ่า
ผมคน
<laughs> ได้เบี้ย
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุหลานก็ได้เบี้ยพิการ
ครับ
จ้า
ถูกต้องไหม
ใช่ก็ต้องประหยัดใช่ตัวนี้
ตอนนี้สูงอายุเท่าไหร่
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยนี่แปดร้อย
เจ็ดแล้ว
แปดร้อยพันห้า
ครับ
พันห้า
ครับก็ก็ประหยัดใช่
แล้วยายไปรับจ้าง
จ้า
วันหนึ่งได้ประมาณสักเท่าไหร่
รับจ้างก่อสร้าง
อันนี้ก่อสร้างก็วันนึงก็สองร้อยห้าสิบ
ได้ทุกวันไหม
ก็ไปไกล
บางทีก็ไม่ได้ไปทุกวัน
ไม่ได้ไปทุกวัน
จ้า
บางทีไปทำงานไกลๆเนี่ยเป็นเดือนๆกลับ
อ๋อ
แล้วไปรับผักเข้ามาขายได้วันเท่าไหร่อ่ะ
มา มันก็แล้วแต่ครับไม่แน่นอน
บางทีผักแพงก็ไม่บางทีก็ไม่ได้เยอะ
ถ้าถ้า
เดี๋ยวนะปัจจุบันเนี่ยความเป็นอยู่เนี่ย จากที่ผมเห็นแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อมีฐานะนะ
ครับ
ฐานะยากจนนะมีฐานะนิดหนึ่ง แต่ก็คือก็คือเราก็อยู่กันได้ใช่ไหม
ครับครับ
ก็คือไม่ได้เคยกระเสือกกระสนหรือว่าต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา
มีหนี้ไหมมีหนี้ไหม
มีมีครับ
มีเขาเขามาทำบ้าน
นี่อะไร
เอาเอาเงินยาวธกสมาแสนห้ามาทำมันไม่ทำมันผุหมด
อ๋อทำไหม
ถ้าถ้าถ้าไม่ทำนี่อยู่ได้ไหม
ซื้ออิฐซื้อปูน
อยู่
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
ผุหมดนั่นนะกระดานเก่าๆนะที่ที่ทำครัวนั่นนะมันผุ
อ๋อ
อ๋อ
ไปอย่างนั้นอ่ะ
ก็เลยต้องทำบ้านใหม่ขึ้นมา
ครับครับ
ไปกู้ธกสมา
จ้ะ
สองคน
แสนแสนห้า
แสนห้า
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 เอามาทำซื้ออิฐบล็อกทำประตูหน้าต่าง
ตอนนี้ใช้เข้าไปเท่าไหร่ละ
ไส้ตะดอก
ด้วยรายได้อันน้อยนิดหากเทียบกับภาระหนี้ที่ต้องแบกรับแล้วทำให้สองตายายทำได้เพียงจ่ายดอกไปแต่ละปีโดยที่เงินต้นไม่ลดลงแม้แต่บาทเดียวแลกกับบ้านหนึ่งหลังสำหรับสามชีวิตได้พักพิงตามอัตภาพครับ
ลุงทุกวันนี้ถามจริงอ่ะ เหนื่อยหน่ายไหมท้อแท้ไหมกับชีวิต
มันก็
เออ
เราคิดว่าอย่างนี้นะบอกว่าถือว่าเออกูเกิดมาเป็นคนชาตินี้กูทำดีที่สุดแล้ววะ
อืม
เราคิดอย่างนี้
ทั้งเลี้ยงลูกทั้งเลี้ยงหลาน
เคยเคยคิดไหมว่า อยากจะเอาหลานไปทิ้งที่อื่นมีไหม
ไม่คิด เพราะว่าผมไม่อยากสร้างกรรม
ไม่แต่ตียังไม่กล้าตีเลย
อืม
ก็ลูกก็จะเอาไปนี่ขอไว้อ่ะ
อืม
อ่าถ้าเกิดอย่างนั้นก็ให้เขาไปก็ไปหมดก็ไม่ต้องเป็นภาระเราใช่ไหม
ใช่ใช่
เรายังมีเขาเรียกว่ามีมีปัญญาที่จะเลี้ยงหลานเราได้
ครับ
ลูกตั้งเจ็ดคนยังเลี้ยงได้หลานคนเดียวทำไมเลี้ยงไม่ได้ใช่ไหม
ครับครับบางทีมันร้องมาเหนื่อยๆงานมาไถนาขึ้นมาเหนื่อยๆก็ปล่อยให้มันร้องไป
ทำไมต้องสนใจเดี๋ยวเขาก็
ดูหลานร้องไป
ได้
หยุดแล้วเขาก็หยุด
อ่า
หยุดหยุดเอง
เงียบเอง
แต่เรา
อืม
ก็ดูแบบไม่ได้มีอะไรไม่ได้แบบ
คือเราไม่คิดอย่างอื่นนะที่ว่ากูทำดีที่สุดแล้วว่าว่าตัวเองนะ
ด้วยความรักที่มีต่อลูกไม่อยากให้ลูกทำบาปนำเลือดในไส้ของตัวเองไปทิ้งจนกลายเป็นความผูกพันที่มีต่อหลานวัย สิบเก้า ปีคนนี้แม้จะมีอาการทางสมองที่ทำให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันของครอบครัวนี้ผ่านไปโดยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้นะครับวันนี้พี่ท็อปก็ได้มอบเงินส่วนตัวจำนวน สองหมื่น บาทไว้ให้กับคุณตาและคุณยายไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นรวมถึงบางส่วนก็สามารถนำไปต่อยอดอาชีพเลี้ยงปากท้องยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นต่อไปในอนาคตครับ
ชีวิตต้องอย่ายอมแพ้ เมื่อล้มแค่ลุกอีกที ยึดมั่นในคุณความดี มีความมุ่งมั่น
ช่วงหน้ายังมีความช่วยเหลืออื่นๆจากบรรดามิตรรักบรรลือฤทธิ์มาฝากแต่จะเป็นอะไรนั้นพักกันสักครู่เดียวครับ
เดินไป สร้างกำลังใจอีกครั้ง เป็นพลังขับเคลื่อนไป มิตรรัก บรรลือฤทธิ์ สนับสนุนคนดีให้สู้ต่อไป
จากช่วงที่แล้วเราพาไปรู้จักกับน้องกระแต เด็กผู้หญิงวัย สิบเก้า ปี ที่พักอาศัยอยู่กับคุณตาคุณยายในอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว ด้วยอาการทางสมองตั้งแต่กำเนิดทำให้น้องพยายามที่จะถอดเสื้อผ้าที่ใส่ไว้ จนหลายคนเกรงว่าอาจเป็นอันตรายกับตัวน้อง โดยเฉพาะในช่วงที่คุณตาและคุณยายไม่อยู่บ้าน
พื้นที่ของเขาฉกรรจ์ก็เคยมีกรณีแบบหมายถึงว่าคนพิการที่เวลาที่ผู้ดูแลไม่อยู่บ้านนะครับ ออกไปแล้วก็อาจจะมี กลุ่มคนนะครับที่ไม่หวังดีเข้ามา ซึ่งก็เคยมีแล้วครับเป็นเหตุให้เราต้องระมัดระวังเรื่องนี้โดยสมควรนะเพราะว่าคนพิการในบางกรณีอย่างเช่นกรณีก็เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อยู่แล้วนะครับถ้าไม่มีคนดูแลอยู่
ทีมงานมิตรรักบรรลือฤทธิ์จึงได้ประสานความช่วยเหลือจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระแก้ว เบื้องต้นได้หารือเรื่องของการปรับปรุงเพิงพักที่อยู่ของน้องกระแตให้มีความมั่นคงแข็งแรง มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในช่วงที่ตากับยายไม่อยู่บ้านครับ
ก็ตรงนี้เรื่องสวัสดิภาพเนี่ยก็อาจจะประสานผู้นำชุมชนก่อนนะครับแล้วก็วางรูปแบบกำหนดให้อนุกรรมการของจังหวัดได้รับทราบนะครับตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องครอบครัวเขาเนื่องจากดูแล้วนี่รายได้ของครอบครัวเขานะครับก็มาจากการที่รับจ้างหรือไม่ก็ปลูกผักขายซึ่งอาจจะไม่เพียงพอนะตรงนี้ก็อาจจะเป็นการส่งเสริมอาชีพอาจจะให้รวมกลุ่มกับกลุ่มผู้ช่วยของคนพิการที่เขาทำอยู่นะครับเพื่อให้เขามีรายได้ในการดูแลครอบครัวแล้วก็เด็กด้วยนะครับแต่ประเด็นหลักๆเราดูเรื่องความปลอดภัยของเด็กก่อนนะครับผม
นอกจากนี้ทีมงานของเรายังหาแนวทางส่งเสริมเรื่องของการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ภายในบริเวณบ้าน เพื่อให้คุณตาและคุณยายสามารถทำกินได้ โดยไม่ต้องออกไปข้างนอกนานๆ ซึ่งนอกจากจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับครอบครัวนี้แล้ว ยังช่วยลดโอกาสในการก่อเหตุของผู้ไม่หวังดีได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
ในที่สุดก็มาดูแลน้องกระแตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตากับยายสองคนดูแลหลานไปจำได้ไหมเคสหนึ่งที่เราไปที่ปราจีนบุรีเป็นเคสแรกเลยที่เราทำรายการมิตรรักบรรลือฤทธิ์ขึ้นมาคู่แฝด
ครับ จำได้เราจะไปตัดเล็บให้เลย
เล็กกับใหญ่
ใช่ผ่านมาก็ประมาณตอนนี้ก็
อืม
สามสี่ เดือนแล้ว
สามสี่เดือน
คุณภาพชีวิตของเขาก็เริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นแต่
คุณแม่
สุขภาพแย่ลงเพราะว่าตอนนั้นเราไปเยี่ยมนะฮะคุณแม่นั้นเลี้ยงลูกมา
แย่ลง
สี่สิบกว่าปีแต่นี้คุณแม่ตอนที่เราไปเยี่ยมเนี่ยประมาณแปดสิบสี่
ตอนนี้ก็ยังแปดสิบสี่อยู่
อ่าก็เกือบจะแปดสิบห้าแล้วแล้วมาดูแลลูกสองคนต้องยกเข้ายกออกยกอะไรเงี้ยโอ้โหอายุแปดสิบกว่าคุณบิณฑ์นะ
ไหนๆก็พูดถึงเคสนี้ขึ้นมานะครับ ทีมงานมิตรรักบรรลือฤทธิ์เลยถือโอกาสไปเยี่ยมคุณยายจ้อยกับลูกฝาแฝดสักหน่อย ซึ่งทุกวันนี้นะครับ หลังจากได้ความช่วยเหลือจากแฟนๆรายการ ก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ดีขึ้น มีเงินเพียงพอสำหรับเลี้ยงปากท้อง แต่ด้วยความชราของคุณยายจ้อย ตอนนี้สายตาก็เริ่มฝ้าฟางจากต้อกระจก นับว่ายังโชคดีที่มีลูกสาวอีกคนมาคอยช่วยเหลือ
สุขภาพของยายเป็นไงบ้างครับ
ไม่ดี เนี่ยตาเกอก็ไม่เห็น
อืม ตาเป็นไรอะครับ
เป็นก้อไง
อืม
ก็กระจกก็เงื้อไม่เห็น แล้วงาหูก็ไม่เห็น งวนไปหมดเหมือนกับควันขาวไปเลย
อืม แล้วอย่างนี้ทำไงอะครับ
หมอเขางัดไปผ่า
อืม
วันที่สิบห้าเนี่ย
อืม ตามองไม่เห็นแล้วทำอะไรลำบากขึ้นไหมครับ
ไปไหนก็ไม่ได้เดินก็ไม่เห็นไปไง
อืม
เนี่ยเหมือนกับไอ้หมอกมาลงเช้าๆ
อืม
เพิ่งเป็นก็เราก็เดือนกัน
และที่ชื่นใจสำหรับทีมงานที่สุดนะครับ คุณยายฝากขอบคุณทุกความช่วยเหลือ แถมยังแอบกระซิบมาว่าเป็นแฟนคลับติดตามรายการของเราทุกวันศุกร์อีกด้วยครับ
ได้ได้ดูรายการที่ผมทำไหม
ดู
อืมดูทุกศุกร์เลยเหรอ
ทุกวันศุกร์ วันเล็กจะดู
<laughs> จำตอนไหนได้บ้างมีมี
ก็ดูทุกวันศุกร์เลยนะ
อืมจำเคสไหนได้บ้างเคสเคสหน้าท้องอ้วนๆจำได้ไหม
แล้วมีคนมีผู้ชายเขาอุ้มไปอาบน้ำอ่ะ
อ๋อ
หลงหลง
หลงที่พิการตัวงอๆใช่ไหม
ขณะที่อยู่กับพ่อนะเอาข้าวไปเลี้ยงหมา
อ่าใช่ใช่
อืม
นั่นน่ะนะ
อ่า
อืม
แล้วมีอีกรายหนึ่ง
อืมเคสไหนอีก
แต่คนแก่นั่นอ้วนน่ะ
ที่พุงใหญ่ๆนะ
แล้วก็อุ้มมา
เบาหวาน เบาหวาน
อุ้มไปหาหมอ
เบาหวานสุราษฎร์
อ๋อ ที่ต้องอุ้มไปหาหมอ
ทุกวันศุกร์เลยนะออกน่ะ
อุ้มขึ้นรถ
อืม
อ่า
แล้วก็มีแม่
อืม
แล้วก็มี
วันนั้นได้ดูแป๊บเดียวเองเหรอ
แล้วคนหน้าผู้ชายหน้ามันบวมอ่ะ เป็นอะไรไม่รู้
ผู้ชายหรือผู้หญิง
น้องน้องน้องมุกน้องมุกอืม
น้องมุกเปล่า ที่ผู้ผู้เด็กเด็กที่หน้าบวมๆอ่ะนะ
อืม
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 ก็อยู่บ้านคนเดียว
อืม
อยากให้พี่ท็อปกับพี่ thai มาเยี่ยมอีกไหม
ไม่มีเลย
อยากให้มาไหม
อยากให้มา เงียบเหงา ไม่มีใครมาเลย
อืม
ก็อยู่บ้านสองคนเอง
อืม
ไปวัด
การที่เรามีครอบครัวหรือว่า รักกันในวัยที่แบบว่ายังไม่สมควรแก่เวลาเนี่ยบางทีมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาตามหลังนะฮะที่เรายังไม่มีการวางแผนครอบครัวยังไม่มีการวางแผนชีวิตในครอบในคู่ในคู่ครองของเราว่า
อืม
อนาคตจะไปทำอะไรถ้าเกิดมีลูกขึ้นมาเราต้องเอาลูกเนี่ยจะทำให้เขายังไงมีการศึกษามีอะไรเราต้องดูแลคือคนรักหรือว่ามีครอบครัว
แต่เมื่อพลาดไปแล้วก็ต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ก็คือเอามาให้
นั่นแหละครับคือปัญหา
ปู่ย่าตายายให้พ่อแม่มาต่อดูแล
ถูกต้อง เยอะมากในสังคมไทยนะครับเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นภาระของสังคม
ใช่ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ ที่พอเราเกิดขึ้นมาแล้วเราจะไม่สามารถที่จะรับไม่ได้หรือไม่ว่าสังคมจะไม่จะไม่ไม่เหลียวแลไม่ใช่นะฮะแล้วก็
เราเตือนไงเราเตือนไว้ว่าเออโอเคดูรายการเราเนี่ยขอเตือนไปเลยนะครับว่าเราต้องวางแผนทุกอย่างเราต้องมีแผนการวางแผนครอบครัวนะครับอนาคตโอเคถึงเวลานี้เราทำงานทำการกันเหมาะสมแล้ว กับอายุหรือว่าเหมาะสมแล้วกับความรักเราแต่งงานกันมีพร้อมที่จะมีลูกไม่เป็นภาระของสังคมไม่เป็นภาระของญาติพี่น้องแค่นี้ผมก็ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเอาละครับวันนี้นะครับรายการมิตรรัก บรรลือฤทธิ์นะครับเวลาก็หมดลงแล้วนะครับ อยากจะให้ติดตามรายการมิตรรัก บรรลือฤทธิ์ทุกวันศุกร์นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางช่อง True for You นะครับกีฬาสดบันเทิงดีช่อง ยี่สิบสี่ True for You นะครับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้าใครไหนกำลังท้อ คิดถอดใจในเวลานี้ ทำดีแต่ไม่มีโอกาส เหมือนว่าขาดความหวังที่มี แม้ยังไม่มีใครเห็น ขอให้ยึดมั่นในสิ่งที่เป็น
ไม่ชอบไม่ชอบ
มิตรรักบรรลือฤทธิ์ สนับสนุนคนดี ชีวิตต้องอย่ายอมแพ้
ดีนะลูก
เมื่อล้มแค่ลุกอีกที
ดูอะไรลูก
ยึดมั่นในคุณความดี
ฮะวันนี้เห็นคนเยอะ ดูอะไรลูกแต่
มีความมุ่งมั่น เดินไป
เก่งนะ
สร้างกำลังใจอีกครั้ง เป็นพลังขับเคลื่อนไป
ต้องไปทำบัตรสวัสดิการทำอะไรที่จังหวัด
มิตรรัก บรรลือฤทธิ์ สนับสนุนคนดีให้สู้ต่อไป